วิ่งไปแล้ว แปดหมื่น กิโลติดแก๊สด้วยเข้าศูนย์ทีนึงแม่งแพงโดนไปทีนึงเข้าทีนึง แปดพัน จอกลางมีรวนบ้างสรุปที่พังค่าน้ำมันไม่ไหวสุดยอด สวัสดีครับ HotDog Kimochi วันนี้โอ้โหไม่ได้พูดชื่อนี้มานานมากไม่ได้ทำคลิปมาเป็นปี <laughs> อ่ะก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับหลังจากหายไปปีหนึ่งกับการทำคลิปยาวๆลงช่องตัวเองนะครับตอนนี้ก็ยังสบายดีครับยังไม่ตัดตากล้องก็ยังไม่ตัดยังอยู่ดีกันอยู่วันนี้จะมารีวิวการใช้งาน MG คันดีคันเดิมที่ก็ยังไม่พังนะครับเครื่องเกียร์ยังไม่พังยังอยู่ดีตอนนี้ก็วิ่งไปแล้ว แปดหมื่น กิโล ตอนนี้ก็ติดแก๊สด้วยนะครับ เพ <laughs> ราะว่าจ่ายค่าน้ำมันกันไม่ไหวแล้วก็เลยเอาไปติดแก๊สนะครับอย่างแรกเลยพูดถึง แปดหมื่น กิโลเนี่ยก็ยังไม่พัง ภาพรวมก็ยังไม่พังเครื่องเกียร์โอเคไม่เป็นอะไรคันนี้ก็ดูแลแบบที่เรียกว่าประหยัดสุดด้วยมีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ service มา สองหมื่น กิโลก็ไม่เป็นอะไรมากนะครับก็ยังโอเคใส่ที่ไม่ service ก็ไม่ใช่หรอกแม่งเข้าศูนย์ทีนึงแม่งแพงโดนไปทีนึงเข้าทีนึง แปดพัน <laughs> ไม่รู้ว่าศูนย์ต้มเลยหรือเปล่าแต่เออโดน แปดพัน ก็เลยเออนานๆทีค่อยเข้าแล้วกันก็ใช้ยืดๆไปอย่างงี้ก็ความจริงไม่ค่อยดีแต่ควรเข้าทุกหมื่นโลแต่นี้ก็ยืดมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อยมา service ตอนติดแก๊สก็สำหรับคันนี้ที่มีปัญหาอะไรบ้างก็จะมีเรื่องของระบบไฟฟ้าจอกลางมีรวนบ้างไม่ได้ว่ารวนหรอกก็คือมันเอ๋อแหละบางทีก็เชื่อมไม่ได้บ้างดับไปเองบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสลูปที่พังแต่ว่าก็เคลมได้นะครับเคลมได้เพราะว่ามันเป็นประกันของตัวรถที่มาจากศูนย์อยู่แล้ว เนาะก็เลยเคลมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรแค่เสียเวลานิดหน่อยแล้วก็ขับรถ ปิดสลูปไม่ได้ก็ฝนตกด้วยเปียกฝนกันไปเนาะคันนี้ก็เรียกว่าเป็นรถใช้งานแบบใช้งานจริงๆแบบโคตรจะใช้งานนะก็คือไม่ได้แบบมีคนขับแค่คนเดียวอะไรอย่างนี้แบบผลัดกันใช้แล้วก็ขนเพื่อนขนที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมมีเด็กเบบีตัวเล็กๆนี่รถก็เรียกว่าเละมากๆวันนี้ที่เห็นสภาพอย่างนี้ก็คือเพิ่งไปล้างมาแต่ไม่ได้ล้างมาเกือบเดือนมาพูดถึงเรื่องติดแก๊สกันดีกว่าหลายคนคงอยากรู้เนาะว่าจะเป็นยังไงก็คือคันนี้เนี่ยตอนแรกก็ชั่งใจว่าจะติดแก๊สดีไหมเพราะว่ากลัวพังเอาง่ายๆเลยเพราะว่าข่าวเรื่อง MG พังนี่มันก็เหมือนกับเป็นเรื่องปกติในช่วงระยะหนึ่งอะเนาะก็เลยไม่ค่อยอยากจะติดตอนแรกแต่ว่าด้วยความที่ว่าค่าน้ำมันไม่ไหวและอย่างที่สองที่ประกอบกันก็คือเรื่องของราคาขายต่อมือสองที่ MG5 ตอนนี้ก็ถูกมากกะแบบให้คนซื้อมือหนึ่งนี่ร้องไห้ไปเลยเออก็เลยอ่ะติดแก๊สแล้วกันเพราะว่ายังไงขายต่อไม่ได้ราคาก็ใช้ยาวๆก็ได้ถึงมันจะเออถึงมันจะเออบ้างแต่ก็ใช้ได้ก็โอเคอย่างน้อยรถมันยังดูใหม่ดู ดูดูสวยบ้างอะไรอย่างงี้ถึงมันจะดูลอกชาวบ้านมาแต่ก็เออมันยังใช้ได้อยู่ก็ติดแก๊สเพื่อมันจะได้ใช้ยาวๆแล้วกันก็เลยตัดสินใจติดแก๊สนะครับแก๊สอันนี้ก็เป็นแก๊สของ เอ ซี มั้งชุดแก๊สเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เพราะว่าลืมชื่อไปแล้วมันมี อะไรหลายอย่างเลยเป็นแก๊สหัวฉีดนะครับก็ติดที่โอสุอันนี้บอกได้เพราะว่าติดออกมาแล้วดีซึ่งสายที่เลือกที่นี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเขาเคยติดรุ่นเนี้ยมามากกว่าหนึ่งคันแล้วเขาก็พอรู้ว่า มันแบบต้องจูนอะไรยังไง แล้วก็รุ่นไหนใช้แล้วไม่กระตุกอะไรอย่างนี้ก็เลยเริ่มใจจะติดแก๊สกับทางโอสุแล้วก็ประกอบที่นั่งดูแกนสตอรี่ลงนุอะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> ก็เลยเออน่าจะดีแล้วมั้งแล้วก็ราคาโอเคนะครับติดออกมารวมๆได้เข้าโครงการ พี ที ด้วยก็ สองหมื่น นิดๆอืมอันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วก็มีการถ่ายน้ำมันเครื่องนี้ให้ด้วยก็โอเคก็ดีขึ้นขับออกมาปกติเลยเพราะว่าตอนแรกที่ service rate เนี่ยก็รถมีอาการกระตุกบ้างเออบ้างแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่อู่ปั๊มลมทำงานแล้วไม่รู้เสียงดังชิบหายแค่ไหนช่างมันตอนนี้สำหรับการวิ่งแก๊สนะครับก็ตกโลละ หนึ่งจุดสี่ บาทโดยประมาณราคาแก๊สตอนนี้ก็ สิบห้าจุดหนึ่ง บาทเนาะมันก็ประหยัดกว่าใช้น้ำมันระดับหนึ่งเลยปกติโลละสองบาทนิดๆอันนี้ก็ประหยัดมาโลละบาทหมายถึงว่าลงมาโลละบาทอะนะเดี๋ยวให้ดูรอบๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับสีรถว่าสภาพเป็นไงตอนนี้อ่ะถ่ายนิดนึงถ่ายรอบคันตอนนี้สีแดงก็คือยังฉ่ำเห็นในกล้องในกล้องไงก็ฉ่ำแต่กล้องแม่งหลอกแต่ว่าคันจริงก็ยังโอเคอยู่คันนี้จอดตากแดดบ่อยด้วยแต่ก็สภาพยังโอเคถ้าไม่นับรอยถลอกอะไรเงี้ยเนาะตอนแรกคันนี้ก็มีชุดแต่งมีอะไรอย่างงี้แต่ก็เรียกว่าถอดออกแล้วเพราะว่าแม่งขูดบ่อยเหลือเกินไอ้แล้วก็ไหนๆแล้วพาดูชุดแก๊สอยู่ท้ายรถคงยังไม่มีของอะไรเยอะเนาะใช่ไหมอ่ะเปิดท้ายมาอันนี้ก็เป็นแก๊สโดนัทถังห้าสิบสี่ลิตรนะครับสภาพก็ประมาณนี้มีสติกเกอร์งาน พี ที เรียบร้อยส่วนไอ้โฟมที่อยู่ข้างๆนี่ก็คือทำขึ้นมาเองเพื่อให้มันวางแผ่นรองสัมภาระแล้วยังดูเรียบถึงมันจะชันขึ้นมาบ้างนิดหน่อยก็ประมาณนี้เติมทีนึงจากไม่เหลือแก๊สเลยก็ประมาณสี่สิบลิตรนะครับก็ประมาณหกร้อยบาทถ้วนเนาะอันนี้ก็ตลกดีเออไฟทะเบียนเนี่ยอยู่ๆก็ขาดสองข้างเลยไม่อยู่ๆก็ขาดหรอกแต่ขาดก่อนข้างเดียวแล้วก็อีกข้างนึงก็ขาดตามแล้วก็ตอนนี้ก็ห้อยตองแตงตองแตงแต่ไม่เป็นไรเราไม่อยากให้เห็นเลขทะเบียนแล้วนะเวลาวิ่งเร็วๆเวลาซิ่งไงรถมันหรูไงจะได้แบบไม่มีอะไรจับได้ซึ่งก็ไม่เกี่ยวแม่งก็จับข้างหน้าอยู่ดีให้ดูข้างในนิดนึงให้ดูแค่เรื่องของส่วนของชุดแก๊สแล้วกันก็คือชอบเกจแก๊สมากเพราะปกติเอาจริงๆนะไม่เคยเห็นอย่างนี้ใช้รถแก๊สมาหลายคันเห็นแบบเป็นปุ่มแบบเรียกว่าอะไรอะเป็นจุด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 เขียวจุดอะไรเงี้ยเป็นจุดเขียวสามจุดแล้วก็จุดแดงหนึ่งจุดอะไรเงี้ยแต่นี้เป็นแบบอารมณ์เหมือนน้ำมันอะเออเลยแบบชอบสไตล์อย่างนี้มั้งอ่ะถามว่าติดแก๊สไปวิ่งเป็นไงบ้างครับก็วิ่งได้ปกติดีไม่มีอะไรเลยนะเรียกว่าแก๊สหัวฉีดนี่มันก็เสถียรอยู่แล้วละระดับหนึ่งเนาะเพราะมันมีการแบบจูนอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็โอ้ที่ทำมาก็เชี่ยวชาญระดับหนึ่งมั้งไม่รู้พูดว่าเชี่ยวชาญมากเดี๋ยวก็กลายเป็นอวยก็เอาเป็นว่าวิ่งดีไม่มีอะไรตอนนี้ใช้มาแล้วก็โอเคอยู่พูดถึงติดแก๊สแล้วตรงถังแก๊สนะครับหลุมยางอะไหล่เชื่อไหมว่าคันนี้รถปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะตอนนี้ปีสองพันยี่สิบห้าใช่ป่าวะเออเนาะรถประมาณสี่ปีเองแต่ที่หลุมยางอะไหล่มีสนิมขึ้นอ่อนๆแล้วนะครับอย่างนึกว่า Honda นึกว่า Honda เมื่อหลายปีก่อน <laughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวกลายว่าไป disclaim เขาเดี๋ยวแฟนคลับ Honda มาว่าครับก็คือมันก็ไม่แย่อยู่ในหลุมแหละมันก็ไม่แย่หรอกอยู่ในหลุมยางอะไหล่แต่ว่ามันก็ก็ไม่ควรมีแบบว่าเพิ่งสี่ปีเอง บี เอ็ม ยังไม่มีเลยแต่ตอนนี้ ไม่ไม่ต้องพูดถึงมันพังไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลายซิ่งนะครับ คาดมาคาดด้วยกำแพง
เสาไฟฟ้า
อ๋อเสาไฟฟ้าตากล้องบอกเสาไฟฟ้าเนาะเออใช่อยากจะอวดความงกของพวกเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือยางคู่หน้าเนี่ย Bridgestone Turanza คู่หลังข้างหนึ่งโยโกฮาม่าอีกข้างหนึ่ง Deestone สุดยอดมียางสามแบรนด์อยู่ใน รถคันเดียว ครับก็สรุปสำหรับคลิปนี้ก็คันนี้ใช้งานดีอยู่ยังไม่พังมีอืดบ้างบางจังหวะมีการที่เกียร์เอ๋อบ้างอันนี้แต่ก็โดยรวมโอเคนะครับไม่แย่มาก ก็ตอนนี้พวกเราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่หรอกแต่เดี๋ยวจะลองกลับมาลงคลิปสักหน่อย ไม่เชิงมีอะไรมากมีเรื่องจะเมาส์นิดหน่อยนะครับจะประจานตัวเองเรื่องรถชนด้วยไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> นะสำหรับตอนนี้ถ้าเกิดคิดถึงกันหรืออะไรอย่างนี้ก็มีช่องของทางอู่ที่เราทำงานอยู่นะครับ ชื่อว่า เอ็น พี Performance แล้วก็มี Level Tuning ด้วยมีทั้งอู่ Modify และอู่จูนเลยก็จะเป็นการ Modify แล้วก็จูนรถยุโรปนะครับก็ขึ้น สอง ช่องอันนี้ก็จะมีคลิปหน้าผมอยู่ <laughs> นะครับก็มีพอดแคสต์ด้วยแล้วก็มีแบบตอนไปจูนรถอะไรอย่างนี้แล้วก็มีตอนไปสนามแข่งด้วยนะครับถ้าเกิดอยากดูก็ดูได้นะจะเป็นอู่ยุโรปแบบแท้ๆเลยนะครับแท้ๆไม่เหมือนกับยุโรปอันเนี้ย เออมีตอนหนึ่งคนติดต่อมาจะจูน MG นะครับคิดว่าเป็นยุโรปไงดีนะเขาไม่ตั้งเป็นแอดมินไม่งั้นเขาจะพิมพ์แล้วยุโรปกี่โมงไอ้เหี้ย ดีเขาไม่ตั้งกูเป็นแอดมินไม่งั้นแม่งรับรองตกงาน อืมชัวร์ดีนะทำแค่ media เนี่ยดีนะอย่าให้เป็นแอดมินเลยอย่าไปเจอประชาชนเยอะเดี๋ยวตาย อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็จบการรีวิวครับ บ๊ายบาย